ช็อกโกแลตเป็นของหวานที่ใครหลายๆคนนั้นหลงไหลในรสชาติที่หอมหวานของมัน แต่กับองค์กร SCP Foundation แล้ว ช็อกโกแลตที่ได้ถูกกักกันไว้นั้น แน่นอนว่า จะไม่ใช่อะไรที่มันปกติแบบที่เราคุ้นเคยอย่างแน่นอน SCP-743 A Chocolate Fountain ช็อกโกแลตมรณะ คลาสคีเตอร์ มาตรการกักกันพิเศษ นอกจากบุคลากรคลาสดีที่ถูกกำหนดไว้ตามเวลาแล้ว ห้ามไม่ให้บุคลากรผู้ใดเข้าไปในพื้นที่กักกันของ SCP-743 โดยเด็ดขาด กิจกรรมใดๆ ซึ่งต้องกระทำในพื้นที่กักกันของ SCP-743 นั้น จะต้องกระทำด้วยหุ่นยนต์บังคับระยะไกลเท่านั้น ให้เก็บ SCP-743 ไว้ในตู้โลหะคาร์ไบด์นิรภัยระดับ 4 ขนาด 7.5 เมตรคูณ 75 เซนติเมตรคูณ 2 ซึ่งมีความหนาไม่น้อยกว่า 5 เซนติเมตร ให้เก็บตู้นิรภัยไว้ในห้องนิรภัยระดับ 4 ขนาด 10 คูณ 10 เมตร ซึ่งเสริมความแข็งแกร่งด้วยโลหะแข็ง ชุดเซ็นเซอร์ตรวจจับเต็มรูปแบบ ซึ่งทำงานซ้ำซ้อนกันในห้องกักกันนั้น จะติดตาม SCP-743 ไว้ตลอดเวลา และเซ็นเซอร์อีกชุดจะเฝ้าระวังห้องกักกันจากสัญญาณของการรั่วไหลใดๆ ภาพวิดีโอ เสียง และข้อมูลใดๆก็ตาม จากตัวตรวจจับทั้งหมดนั้น จะส่งไปยังห้องควบคุม ซึ่งต้องมีบุคลากรอย่างน้อย 2 คน ประจำการอยู่ตลอดเวลา พฤติกรรมผิดปกติหรือก้าวร้าวใดๆ จาก SCP-743 จะต้องรายงานไปให้พนักงานระดับ 4 โดยทันที ให้จัดเตรียมที่พักของบุคลากรคลาส D 24 คน เรียกว่า Housing Unit 743 หรือ HU 743 ไว้ติดกับพื้นที่กักกันของ SCP-743 ในวันแรกของทุกเดือนนั้นจะต้องย้ายบุคลากรคลาส D ซึ่งมีกำหนดการกำจัดทิ้งไปที่ HU 743 จนกระทั่งเต็มพื้นที่ที่รองรับแล้ว หากว่าเมื่อใดก็ตามที่มีบุคลากรคลาส D น้อยกว่า 8 คน อยู่ใน HU 743 ก็ให้ย้ายคลาส D อย่างน้อย 16 คน ไปที่ HU 743 ในทันที และในกรณีที่เกิดการกักกันรั่วไหลนั้น ให้ส่งบุคลากรคลาส D ทั้งหมดที่อยู่ใน HU 743 ให้กับ SCP-743 โดยทันที แล้วทำการกักกันมาตรการพิเศษระดับคีเตอร์ครั้งใหม่ ทุกๆ 2 วัน บุคลากรคลาส D ซึ่งประจำกับ HU 743 1 คน จะถูกขังไว้โดยที่ยังมีชีวิตในห้องกักกัน SCP-743 พร้อมกับอาหารอีกหลายจาน ในตอนนี้นั้นให้ปลดล็อกและเปิดตู้ SCP-743 จากระยะไกล บุคลากรคลาส D ผู้นี้สามารถกินอาหารที่มีอยู่มากเท่าใดก็ได้ตามที่ต้องการ รวมทั้งของเหลวจาก SCP-743 ห้ามไม่ให้บุคลากรคลาส D คนนี้ออกจากพื้นที่กักกันของ SCP-743 โดยเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม อีกทั้งยังห้ามไม่ให้ทำการขนย้าย SCP-743 โดยไม่ได้รับอนุญาตจากโอไฟเว้นเสียแต่จะเป็นไปตามมาตรการฉุกเฉินเท่านั้น ระหว่างการขนย้ายนั้น SCP-743 จะต้องมีบุคลากรฝ่ายความปลอดภัยระดับ 4 อยู่ด้วยไม่น้อยกว่า 8 คน และคลาส D จาก 743 อีกไม่น้อยกว่า 8 คนเช่นกัน ณ วันที่ 20 SCP-743 ถูกเก็บไว้ที่หน่วยกักกันแผนกเสริมเดลต้า ในพื้นที่กักกันสิ่งเก่าแก่ติดอาวุธ 02 รายละเอียดเพิ่มเติม SCP-743 เป็นน้ำพุช็อกโกแลตทำจากโลหะสแตนเลส สูง 112 เซนติเมตร และกว้าง 47 เซนติเมตร มีมวล 35 กิโลกรัม ที่ส่วนฐานของ SCP-743 นั้น มีสัญลักษณ์การค้าเจียด้วยเลเซอร์ของบริษัทซีฟ่าซึ่งมีความชำนาญในการทำน้ำพุช็อกโกแลต โดยปกติแล้ว SCP-743 นั้น จะอยู่ในสภาพที่ดูใหม่มาก สะอาดอย่างไร้จุดด่างดำ ผ่านการขัดมาอย่างดี และไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นต่อ SCP-743 และสามารถแยกชิ้นส่วนออกมาเป็นส่วนประกอบต่างๆได้อีกด้วย อย่างเช่น ฐาน แกนยึด กรวย ชั้น และยอด แต่การตรวจสอบแบบมาตรฐานกับส่วนประกอบแต่ละชิ้นนั้น ไม่พบลักษณะผิดปกติแต่อย่างใด เมื่อประกอบเข้าด้วยกันนั้น SCP-743 จะมีพฤติกรรมหลายรูปแบบ อย่างเช่น 1. พัก SCP-743 ไม่มีกิจกรรมใดๆที่แลเห็นได้ ก็คือการหยุดนิ่งนั่นเอง ข้อ 2 การไหล SCP-743 ทำงานเหมือนน้ำพุช็อกโกแลตทั่วๆไป คือมีของเหลวร้อนสีน้ำตาลเข้มรสช็อกโกแลต ไหลออกมาจากในส่วนยอดลงมาตามชั้นต่างๆ รวมไปถึงฐาน ของเหลวนี้มีกลิ่นและรสชาติเหมือนดาร์กช็อกโกแลตคุณภาพดี และจริงๆแล้วกลิ่นของมันก็นับว่าเย้ายวนเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีการชี้นำ ผู้ทดลองซึ่งได้กินของเหลวนี้เข้าไปเป็นปริมาณพอสมควร มักจะรู้สึกว่าอุ่นและสบายใจ ผลการวิเคราะห์องค์ประกอบเคมีแสดงให้เห็นว่าของเหลวนี้มีส่วนประกอบหลายอย่างที่พบในดาร์กช็อกโกแลต แต่สารอาหารหลายอย่างโดยเฉพาะน้ำตาลและกรดอะมิโนนั้นเข้มข้นเป็นอย่างมาก การไหลของของเหลวนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการมีช็อกโกแลตหรือของอื่นอยู่ในน้ำพุ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด การกินในช่วงเวลาที่กึ่งสม่ำเสมอนั้น เมื่อมีอินทรีย์วัตถุอยู่ใกล้ๆ ก็จะมีฝูงสิ่งที่ดูเหมือนมดสีน้ำตาลตัวเล็กๆ ออกมาจากส่วนยอดของ SCP-743 มดเหล่านี้ซึ่งอาจจะมีจำนวนหลายร้อยล้านจะลุมล้อมวัตถุจำพวกสัตว์ พืช และเห็ดราใดๆ และใช้กามฉีกวัตถุนั้นออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอากลับไปในฐานของ SCP-743 SCP-743 นั้นดูเหมือนจะชอบกินมนุษย์เป็นๆ โดยเฉพาะผู้ที่ได้กินของเหลวของ SCP-743 เข้าไป แต่ก็กินสัตว์เป็นๆ มนุษย์และสัตว์ที่ตายแล้ว พืช เห็ดรา และแม้แต่วัตถุสัตว์ หรือพืชที่ผ่านกระบวนการแล้วก็ตาม เช่น หนังฟอก ผ้าฝ้าย และกระดาษ มดเหล่านี้นั้นเคยเดินทางไปกลับเป็นระยะทางมากกว่า กิโลเมตร และเอาซากกลับมาให้ SCP-743 ทีละชิ้นอีกด้วย การล่าหากว่าไม่มีอินทรีย์วัตถุในปริมาณที่เพียงพอให้กับ SCP-743 แล้ว สิ่งที่เหมือนสัตว์ขาป้องแบบต่างๆ ก็จะเริ่มออกมาจากยอดของ SCP-743 สิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วดูเหมือนสัตว์ขาป้องที่รู้จักกันดี โดยเฉพาะแมลงและแมงมุม แต่ก็มีจำนวนมากซึ่งไม่มีความคล้ายคลึงกับวงของสัตว์ขาป้อง หรือสัตว์อื่นๆที่มนุษย์เคยรู้จักเลย สัตว์ขาป้องเหล่านี้ซึ่งจะมีสีเหมือนของเหลวของ SCP-743 อยู่เสมอ มักจะมีไว้เพื่อการทำงานเฉพาะอย่าง ประเภทของสัตว์ขาป้องที่เคยพบเห็นนั้น มีดังนี้ แมลงมีปีกขนาดเล็กใช้ในการสอดแนมและสังเกตการณ์ ข้อ 2 แมลงซึ่งสามารถขุดเจาะลงไปในวัสดุได้เกือบทุกชนิดนั้น รวมทั้งเหล็กกล้าและไทเทเนียม แม้ว่าแต่ละตัวจะสามารถขุดเจาะวัสดุ ซึ่งมีความแข็งมากได้เป็นปริมาณที่เล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่มันจะตาย ฝูงแมลงซึ่งดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดของ SCP-743 อีกทั้งทำให้การเจาะทะลุนั้น แม้จะมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่มันก็มีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว และข้อ 4 ข้อสุดท้ายของหัวข้อคำว่าล่าของ SCP-743 แมลงและแมงมุมซึ่งมีขนาดใหญ่และก้าวร้าว ซึ่งใช้ในการล่าเหยื่อนั้น แต่ละตัวก็ไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าทำให้รำคาญเท่านั้นเช่นกัน แต่ SCP-743 ก็เคยปล่อยสัตว์ขนาดสูงขาป้องที่ดุร้ายออกมาเป็นจำนวนหลายพันล้านตัว ซึ่งมากพอที่จะข้อมูลถูกปกปิด หัวข้อที่ 5 รักษาสภาพ SCP-743 นั้นเคยใช้สัตว์ขาป้องทำความสะอาด และขัดถูตัวมันเพื่อซ่อมแซมรอยบิ่น รอยขีดข่วน รูกับรอยแหว่ง และแม้แต่ประกอบตัวมันเข้าด้วยกัน จากที่ถูกแยกชิ้นส่วนไว้ SCP-743 นั้นไม่จำเป็นต้องเปิดทำงานเพื่อเริ่มการไหลอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของการควบคุมตัวมันเองได้เช่นกัน แม้ว่าสัตว์ขาป้องที่ออกมาจาก SCP-743 นั้น จะแข็งแรงกว่าธรรมดาเป็นอย่างมากอย่างที่เห็นได้ชัด แต่พวกมันก็ไม่ได้ทนทานมากกว่าเลย โดยทั่วไปแล้ว การกระทืบตัวหนึ่งด้วยรองเท้าบูทก็เพียงพอที่จะฆ่ามันได้แล้ว โดยมันจะกลายเป็นหยดหรือคราบของของเหลว จาก SCP-743 และระเหยไปอย่างรวดเร็ว โดยที่ยังเหลือกลิ่นหอมเอาไว้ แต่ว่าการเจอสัตว์ขาป้องของ SCP-743 เพียงตัวเดียวนั้น แทบไม่เคยเกิดขึ้นเลย ในขณะนี้ยังไม่ทราบว่าสัตว์ขาป้องเหล่านั้นสื่อสารกันได้อย่างไร หรือแม้แต่ที่ว่าพวกมันมีสำนึกตัวตนของแต่ละตัว หรือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกรวมกัน และก็ยังไม่ทราบแน่ชัดด้วยว่า ใคร หรืออะไรที่ควบคุมสัตว์ขาป้องเหล่านั้น หรือถ้ามีอินทรียวัตถุที่ถูกเอาเข้าไปในส่วนฐานของ SCP-743 นั้น ถ้ามันไปไหนแล้ว SCP-743 ก็จะผลิตของเหลวและสัตว์ขาป้องออกมา โดยที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดแม้แต่น้อย หรือว่าของเหลวนั้นมันมาจากไหนกันแน่ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป SCP-743 นั้น ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ยงคงกระพันหรือมีความอมตะแต่อย่างใด แต่ว่า SCP-743 นั้น ทั้งทนทานต่อความเสียหายได้มาก และจะปล่อยกองทัพสัตว์ขาป้องออกมา เป็นการป้องกันตัว มีทฤษฎีว่าสามารถทำลาย SCP-743 ได้โดยใช้ข้อมูลถูกปกปิด แต่เนื่องจากว่า SCP-743 นั้นดูเหมือนจะมีคุณสมบัติเหนือมิติ รวมกับความทนทานต่อความเสียหายของมันแล้ว จึงไม่ทำการทดลองกับการกำจัด SCP-743 โดยไม่ได้รับอนุญาตจาก O5 บันทึกเพิ่มเติม เนื่องจากลักษณะของ SCP-743 นั้น จึงทำให้ยากที่จะศึกษาที่มาของความสามารถของมันได้ ไม่มีใครเข้าไปใกล้มันได้ โดยไม่เสี่ยงต่อการถูกกินเลย เครื่องมือของพวกเราอยู่ได้ไม่นานนัก ก่อนจะถูกแมงของ SCP-743 ฉีกเป็นชิ้นๆ และหุ่นยนต์สำรวจที่ส่งเข้าไปใน 743 ก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากสีน้ำตาล และของเหลวนั้น ก็ระเหยไปเร็วมากจนสิ่งที่เรารู้นั้น มันไร้เหตุผลไปเลย และจากการศึกษามันในสภาวะก๊าซเสียเป็นส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่เรารู้ก็คือ 743 นั้นเป็นอันตราย และเรายังไม่พบขีดจำกัดใดๆของสิ่งที่ 743 สามารถปล่อยออกมาได้เลย ผมมั่นใจว่า 743 จะแหกการกักกันได้ ถ้ามันพยายามจริงๆอะนะ ถึงอย่างนั้น 743 ก็ดูเหมือนจะทำตัวดีตราบเท่าที่มีมนุษย์เป็นๆให้มันกินอยู่เรื่อยๆ ผมจึงขอเสนอว่า ให้เอาบุคลากรคลาสดีที่ไหนๆก็ได้ ที่จะถูกกำจัดทิ้งอยู่แล้ว ไปป้อนต่อ SCP-743 กระสุนนัดเดียวฆ่านกได้2ตัวเลยนะ โดยดร.แลมเบิร์ตเป็นผู้ให้สัมภาษณ์ ข้อเสนอมรณะแห่งช็อกโกแลตได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมาธิการโอไฟและนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ SCP-743 A Chocolate Fountain นะครับ เป็นช็อกโกแลตที่น่ากลัวมากเลยทีเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ที่มีแทบจะทุกอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ